กราบสวัสดี เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆคนนะคะ เอฟ ซี มาลำพินลำเพลิน ทุกๆท่านค่ะนะคะ วันนี้ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะพี่น้อง ยายตุ้มกลับมาเห็นคลิปคลิปแห้งนะคะ พบปะ เอฟ ซี กับยายตุ้มอีกหนึ่งคลิปนะคะในวันนี้นะคะพี่น้อง ก็ตามที่เคยเคยบอก เอฟ ซี ยายตุ้มทุกๆท่านไว้ตั้งแต่เริ่ม เริ่มมาสนับสนุนหมอลำเพชรลำเพลินนี่แหละค่ะเนาะ ยายตุ้มไม่ถนัดที่จะไลฟ์สดเนาะบ่ค่อยมีเวลาค่ะพี่น้องก็เลยทำคลิปแห้ง วันละแปดนาทีเก้านาทีสิบกว่านาทีนี่แหละค่ะเนาะ เพื่อมาพบปะ เอฟ ซี ยายตุ้มนะคะ บางวันก็ได้ทำค่ะช่วงนี้บางวันก็ไม่ได้ทำนะคะพี่น้องเนาะค่ะ มีหลานน้อยหลานใหญ่กะหลานใหญ่หลานกลางหลานน้อยค่ะพี่น้องหกขวบสามขวบแล้วก็เพิ่งได้เจ็ดวันนะคะ หลานน้อยนะคะก็ยังยุ่งๆค่ะช่วงนี้ค่ะ แต่ก็ยังคิดฮอด คิดฮอดเพื่อนฝูง คิดฮอด เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินทุกๆท่านค่ะ แล้วก็ยังติดตามข่าวข่าวของหมอลำเพชรลำเพลินอยู่ตลอดเวลานะคะพี่น้องแต่บางไลฟ์ก็ได้เข้าชม บางไลฟ์ก็ได้ไปชมไลฟ์แห้งไม่ได้เข้าไลฟ์สด บางไลฟ์ก็ได้เม้นบางไลฟ์ก็ไม่ได้เม้นนะคะพี่น้องก็แต่เจาะฟังหลายๆช่องนะคะพี่น้องเนาะ ซึ่งช่องเกิดใหม่ๆก็มีหลายช่องอยู่เช่น ช่องลุงขี้เท้าช่อง น้องศศิภานะคะ ช่องแม่แดงนะคะแม่แดงปิยพรนะคะ ประธานชมรมแม่ฮักมักม่วนของเฮาช่องพ่อวุฒิพงศ์นะคะ ประธานพ่อฮักมักม่วนนะคะ ช่องจ่าโอ ช่องพีวิทย์ ช่องอ่าพินเคนอีสานนะคะช่อง อ่าช่องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจดไว้อยู่เดี๋ยวนะคะ เอาไปไว้ใส่แล้วบัดนี้อันที่จดไว้โอ้ยเนาะ ลืมแล้วพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าจะเอารายชื่อที่ยายตุ้มจดไว้นะคะ ช่องที่เกิดใหม่ที่เป็นพันธมิตรของหมอลำเพชรลำเพลินเนาะ รู้สึกช่องย่าน้อยก็ขึ้นนะคะ ช่อง อ่าช่องคุณนิรันดร์ใช่ไหมพ่อนิรันดร์พ่อสมใจ ช่อง อืม น้องมัตซีนางเอกเสียงไหลบันไดศิลป์ของเฮานะคะพี่น้องเนาะ ช่องใดอีกนอเดี๋ยวนะคะพี่น้องต้องขออภัยนะคะ เดี๋ยวยายตุ้มอ่าไล่คลิปหน้าเดี๋ยวยายตุ้มเอาเอาสมุดที่จดไว้มามาไล่ให้ฟังเนาะว่ามีคลิปใดแน่ที่ที่ ที่เปิดใหม่นะคะพี่น้องที่ ที่สามารถไลฟ์สดได้ สตรีมยาร์ดได้ จะได้พบปะพี่น้อง เอฟ ซี ที่เฮาขึ้นมาว่าพูดจากันคุยกันหรือไม่ก็ร้องรำทำเพลงให้กันฟังนะพี่น้องเนาะเสียงม่วนบ่ม่วนกะร้องให้กันฟังค่ะพี่น้องเรามีใจรักเนาะใจรักในเสียงเพลงใจรักใน หมอร้องหมอลำเฮากะมาร้องให้กันฟังนะคะยายตุ้มมาเห็นคลิปมื้อนี้กะมาช่วยหมอลำเพชรลำเพลินประชาสัมพันธ์ เช่นเดิมนะคะพี่น้องเนาะช่วงนี้มีอะไรบ้างตามที่เราได้ติดตามในแต่ละช่องช่องหลักด้วยแล้วก็ช่องพันธมิตรของหมอลำเพชรลำเพลินด้วยนะคะ ที่แน่ๆนะคะที่แน่ๆตอนนี้ก็มีเสื้อมาจำหน่ายนะพี่น้องเนาะเสื้อรุ่นฮักเพลงเนาะ วงทำไปขายหน้างานในวันที่ยี่สิบสองเปิดฤดูกาลแต่ฝนตก มาวันที่ยี่สิบสามย้ายมาวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนฝนก็ยังตกอยู่นะคะ พี่น้อง เอฟ ซี เฮากะสนับสนุนเข้าไปเนาะพี่น้องเนาะค่ะช่วยกันสนับสนุนนะคะเสื้อยังหลายอยู่ นะคะยังหลายตัวอยู่ เอฟ ซี ที่เฮากะซื้อไว้นะคะยามไปปิดฤดูกาลหรือไปเปิดฤดูกาลได้เจอกันก็ พอเห็นเสื้อรุ่นฮักเพลงหรือเสื้อบ่ปะจักเทือหรือหรือเสื้อรุ่นบุกเบิกเดิมๆก็เห็นเสื้อเพชรลำเพลินก็จะจำได้ว่าเป็น เอฟ ซี เพชรลำเพลินเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็แม่พรได้ดูไลฟ์สดเมื่อวาน ก็ก็ว่าจะทำแก้วน้ำนะคะพี่น้องแก้วน้ำเนี่ยยายตุ้มชอบนะคะสนใจเอามาไว้ใส่ชาเขียวชาเย็นกินนะพี่น้องเนาะค่ะ ก็อาจจะทำทำทั้งแก้วน้ำร้อนน้ำเย็นเนาะพี่น้องเนาะไผ่บอกกินน้ำเย็นกับเป็นแก้วน้ำร้อน แล้วก็มีร่มยายตุ้มร่มนี่ก็อยากได้เนาะสวยเอาไว้เป็นที่ระลึกเนาะพี่น้องเนาะค่ะ แล้วก็อันที่สองนะคะที่ที่แน่ๆเลยนะคะพี่น้อง ก็คือวันที่ห้ากรกฎาคมเดือนหน้านะพี่น้องเนาะ หมอลำเพชรลำเพลินเฮาก็จะทำไลฟ์กลุ่มปิดนะคะผูกข้อต่อแขนรับน้องใหม่แล้วก็น้องเก่าก็ผูกข้อต่อแขนเอื้นขวัญกันนะคะพี่น้องเนาะค่ะยกอ้อยอโคนะคะพี่น้องเนาะตามประเพณีนะคะพี่น้องวันที่ห้ากรกฎาคมก็มีไลฟ์กลุ่มปิด ต้อนรับศิลปินใหม่ๆในวันนั้นก็อาจจะมี ออดิชั่นด้วยนะคะพี่น้อง นะคะแล้วก็วันที่หกเนาะน้องหมิวกับน้องเบบี้กนกวันก็จะไป ไปออกรายการ หมอลำไอดอลนะพี่น้องเนาะหมอลำไอดอลไทเฮาก็คอยติดตามแล้วก็คอยสนับสนุนเนาะ น้องหมิวณัฐพรนะคะที่จะมาขึ้นเพชรลำเพลินหรือไม่ก็อาจจะขึ้นเสียงสะโอนในฤดูกาลที่สี่นี้นะคะพี่น้องเฮาก็คอยติดตามชมนะคะแล้วก็ ข่าวการเปิดฤดูกาลของหมอลำเพชรลำเพลินในวันที่สี่ที่ห้าตุลาคมนะคะพี่น้องเนาะค่ะ ก็ประมาณนี้นะคะที่ยายตุ้มจะจะได้มาหมักประชาสัมพันธ์ช่วยวงนะคะพี่น้องส่วนข่าวคราวอื่นๆก็เราก็คอยติดตามต่อต่อไปในแต่ละวันนะพี่น้องเนาะค่ะว่า อ่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลง มีการพัฒนาหรือข่าวสารความก้าวหน้าอะไรในเพชรลำเพลินนะคะซึ่งตอนนี้ก็มีแค่การจำหน่ายเสื้อหรืออาจจะทำของที่ระลึก ไม่แน่นะคะเปิดฤดูกาลอาจจะมีหมวกมีเสื้อมีร่มมีแก้วน้ำ ก็ให้ศิลปอาให้ เอฟ ซี เฮาเลือกนะคะ เลือกเอาว่าเฮาเฮาจะชอบ จะชอบอ่าสินค้า ชิ้นไหนค่ะมาไว้เป็นที่ระลึกนะคะพี่น้องเนาะหรืออาจจะแม่แม่พ่อพ่อพ่อฮักแม่ฮักก็อาจจะซื้อให้ศิลปิน ของตัวเองนะคะซื้อให้ลูกๆหรืออาจจะซื้อให้ตัวเองไว้เป็นที่ระลึกหรืออาจจะซื้อแจกอะไรแบบนี้นะคะ เนาะค่ะแล้วก็อีกอันอีกอันนึงนะคะที่ข่าวข่าวที่ยายตุ้มได้ติดตามในแต่ละช่องก็คือ อาจจะมีอาจจะมีบ้านบ้านพักให้น้องๆศิลปินให้ลูกๆศิลปินเป็นบ้านน็อกดาวน์นะคะราคาแบบ กันเองกันเองนะคะอาจจะ พ่อพ่อแม่แม่ก็ช่วยกันระดมทุนแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านกับแม่พรอาจจะเอาช่าง จ้างช่างมา ก่อสร้างเองนะคะก่อสร้างเองมันก็จะลดต้นทุนลงนะคะถ้าเราไปซื้อบ้านน็อกดาวน์อย่างน้อยๆก็เจ็ดแปดหมื่นนะพี่น้องได้ห้องน้อยๆนะคะพักได้แค่คนหรือสองคนแต่ถ้าเราสร้างเองแบบเล็กเราซื้อเอง อ่าถ้าไม้เชอร่านี่ก็ไม่แพงนะคะปลวกก็ไม่กินใช้โครงเหล็กยกได้ยกเคลื่อนที่ไปตรงโน้นตรงนี้ได้อันนี้ก็ยายตุ้มก็เห็นด้วยนะคะก็ เอฟ ซี ก็สนับสนุนกันเข้าไปอาจจะหลังแค่ประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่น ประมาณนี้ก็พักได้ สามคูณสามหรือสามคูณห้าอะไรอย่างเงี้ยก็พักได้หลังละ สี่ห้า คนแบบนี้นะคะพี่น้องมันก็จะได้ประหยัดเนาะประหยัดค่าเช่าบ้านสามหลังที่ วงหมอลำเพชรลำเพลินเช่าอยู่ตอนนี้ก็ตกเดือนประมาณ สามหมื่น นะคะสามหลังก็ได้เนาะพี่น้องเนาะมันก็อยากค่าใช้จ่ายมันก็อยากหลายเนาะแต่ถ้าเราสามารถสร้างบ้านพักได้เองนะคะโดยการระดมทุนช่วยๆกันนี่ก็อาจจะประหยัด ประหยัดลงได้เยอะนะคะพี่น้องเดือนละ สามหมื่น สามเดือนเสียนละพี่น้องค่ะถ้าเอาค่าใช้จ่ายตรงนั้นมา ซื้ออุปกรณ์ต่างๆมาสร้างบ้านพัก ให้ลูกๆศิลปินอยู่ก็อันนี้เป็นแนวคิดที่ดีเนาะ ก็ ก็ลองฟังฟังไปนะคะพี่น้องเมื่อสองมื้อนี่ยายตุ้มก็เมื่อนี้ไม่ได้ติดตามนะคะพี่น้องยอมรับว่าไม่ได้ติดตามเพราะว่าพาหลานไปโรงพยาบาลค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงจะได้ติดตามความก้าวหน้าของหมอลำเพชรลำเพลินต่อไปนะคะพี่น้องเนาะค่ะ ในช่วงที่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เปิดฤดูกาลช่วงนี้ก็จะเป็น อาจจะเป็นพล็อตลำเรื่องใหม่นะพี่น้องวางตัวศิลปินนะคะว่าไผ่สิอยู่เสียงสะออนไผ่สิอยู่เพชรลำเพลินแบบนี้นะคะพี่น้องเนาะ แล้วก็ข่าวสุดท้ายที่จะมาแจ้งสำหรับ เอฟ ซี ยายตุ้มนะคะ ที่บางท่านอาจจะยังไม่ได้ข่าวข่าวหรือไม่ได้ติดตามในช่องหมอลำเพชรลำเพลินมาติดตามแค่ช่องยายตุ้มนะคะก็ ศิลปินที่ลงไปก็มีสี่ท่านเนาะมีน้องก๊อฟ มีน้องบอล มีอาจารย์พลแล้วก็มีพระเอกปาร์คนะคะพี่น้องพระเอกปาร์คแล้วก็ ครูวกวีหรือยายดอนก็ก็ลงนะคะพี่น้องเพื่อนกะ เพื่อนบอกว่ามีธุระ ที่จะต้องไปดูแลคุณพ่อที่อายุเยอะแล้วนะคะ เพิ่นกะสิมาซอยได้เป็นบางครั้งบางคราวนะคะพี่น้องเนาะ ส่วนพระเอกปาร์คก็ว่าจะไปต่างประเทศไปทำงานต่างประเทศ พระเอกบอลกับ พระเอกก๊อฟนี่ อาจจะลงและอาจจะไปขึ้นวงอื่น หรือว่าลงพักเฉยๆอันนี้ก็ คอยติดตามนะคะพี่น้องว่าเปิดฤดูกาลใหม่ น้องก๊อฟกับน้องวอนจะไปขึ้นวงไหน หรือว่าเพื่อนอาจจะพัก เฉยๆไม่ได้ไปขึ้นวงไหนกะ ติดตามกันต่อไปนะคะ ผู้ใดอยู่ก็ขอให้มี อ่าภัยใครอยู่ก็ให้ ภัย ภัยไปให้ภัยอยู่ให้มีชัยภัยไปให้มีโชคนะคะใครอยู่ให้มีชัยใครไปให้มีโชคค่ะจบฤดูกาลแล้วลงถูกต้องไปลามาไหว้กะเราก็ไม่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะปูไต่ขอบดงน้องๆอาจจะไปหาประสบการณ์ ในวงอื่นๆนะคะอาจจะอยากไปอยู่ หมอลำวงใหญ่หรืออาจจะไปอยู่หมอลำขอนแก่นอาจจะไปหาประสบการณ์วงอื่นอะไรแบบนี้ค่ะเฮากะ ให้โอกาสน้องๆเนาะเพิ่นลงตามฤดูกาลปิดฤดูกาลเรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้องอันนี้กะ ไผอยู่กะให้ไผไปให้มี ใครอยู่ให้มีชัยใครไปให้มีโชคนะคะพี่น้องเนาะค่ะบอกว่ากันค่ะ ฝากไผอยู่กับสนับสนุนกันต่อไปนะคะพี่น้องเนาะแล้วก็สุดท้ายค่ะงานบวชพระเต้ก็ผ่านไปด้วยดีเนาะ ศิลปินหลายๆคนก็ไปร่วมงานแล้วก็บรรยากาศก็เป็นไปด้วยความม่วนซื่นโฮเซลนะคะ ผ่านไปด้วยความราบรื่นเนาะพี่น้องพระเต้ก็เข้าสู่ร่มกาสาวพัสแน่นอนแล้วนะคะสำหรับในวันที่ห้ากรกฎาคมนี้ ก็ไม่รู้ว่าพระพระเต้จะได้มาร่วมไหมเนาะเพราะว่าเห็นว่าบวชเก้ามื้อนะคะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอาจจะได้มาค่ะพี่น้องเนาะครบเก้าวันก็ได้มาเนาะพระเต้นี่ คิดว่าน่าจะได้มาเนาะพี่น้องเนาะค่ะ เฮากะ เอฟ ซี ทุกๆคนกะคอยติดตามความก้าวหน้า การเปลี่ยนแปลงต่างๆของหมอลำเพชรลำเพลินและหมอลำเสียงสะออนเนาะพี่น้องเนาะค่ะลูกๆบางคนก็ มาขึ้นไลฟ์ทุกวันมาหัดร้องหัดลำมา ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เห็นยกตัวอย่างเช่นน้องน้ำหวานทิยาพรนะคะพี่น้องเนาะน้องก็มาขึ้นไลฟ์ทุกวันนะคะพระเอกตุ้มพ่อพญาตุ้มแบบนี้เพิ่นก็มาขึ้นไลฟ์ให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เห็น ว่าทำโน่นทำนี่กิจการต่างๆในแต่ละวันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับศิลปินท่านอื่นๆก็พักผ่อนหายเหนื่อยแล้วก็มาขึ้นไลฟ์มาขึ้น สตรีมยาร์ดเออสตรีมยาร์ดไม่ได้เนาะเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านเพิ่นห้ามไว้นะคะอาจจะเข้ามาสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ในแต่ละช่องที่ตอนพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นขึ้นสตรีมยาร์ดก็ได้เนาะค่ะมาทักทาย หรือไม่ก็ขึ้น ขึ้นเพจตัวเองขึ้นช่องตัวเองเพื่อฝึกร้องฝึกรำให้พ่อพ่อแม่แม่ได้เห็น ในแต่ละวันในความอ่าในการพัฒนาตัวเองนะคะพี่น้องเนาะ ค่ะกระจังสั้นแหละเนาะพ่อพ่อแม่แม่เพิ่นจะได้เห็น ความก้าวหน้าของลูกๆเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ยายตุ้มก็มาพบ เอฟ ซี ยายตุ้มประมาณสิบ สามสิบสี่นาทีเนาะ ค่ะ ก็มาพูดเรื่องอ่า ที่อ่า อ่าข่าวข่าวต่างๆในหมอลำเพชรลำเพลินของเฮานะคะพี่น้องเนาะค่ะกับบ่มีหยังสำหรับคลิปนี้ก็คิดฮอด เอฟ ซี ทุกๆคนเด้อถ้าบ่ได้เข้าไปเม้นบ่ได้เข้าไปในไลฟ์สด ของช่องต่างๆกะ บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะค่ะจอบฟังอยู่บางไลฟ์ก็ไม่ได้เม้นนะคะบางไลฟ์ก็ฟังอยู่นะคะแต่ไม่ได้เม้นนะคะบางทีก็อยากลูกอยากหลานคือว่าหั่นแหละเนาะพี่น้องค่ะก็ยังขึ้นฮอด เอฟ ซี ขึ้นฮอดพี่น้องไทยเฮาสุผู้สุคนนะคะพี่น้องเนาะค่ะบ่ทิมบ่ปะกันฮักกันคือเก่านะคะสำหรับคลิปนี้ยายตุ้มก็มาพบปะพูดคุย เพียงแค่นี้นะคะก่อนจากกันก็ขอขอบคุณนะคะที่ยังติดตาม ช่องยายตุ้มอยู่ช่วงนี้ก็จะปล่อยปล่อยภาพปล่อยคลิปที่ถ่ายไว้ตอนหาเห็ดช่วงที่เห็ดออกนะคะพี่น้องเนาะช่วงอ่าต้นต้นเดือนนะคะพี่น้องช่วงฝนตกตอนนั้นเห็ดดินเห็ดเพาะแล้วก็เห็ดละโงกนะคะพี่น้องเดี๋ยวจะค่อยๆปล่อยคลิปวันละคลิปสองคลิปเนาะแล้วก็ทำคลิปแห้งมาพบจา พูดคุยกับ เอฟ ซี พี่น้องยายตุ้มนี่แหละค่ะก่อนจากกันก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ยายตุ้มสุขภาพแข็งแรงนะคะคิดดีพูดดีทำดี ชีวิตจะเป็นสุขค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะหลับฝันดีทุกๆคนนะคะ